กลุ่มคุณภาพการศึกษาเชียงกลม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1ตั้งอยู่ที่อำเภอปากชม จังหวัดเลย ข้อมูลโรงเรียนภายในกลุ่มคุณภาพการศึกษาเชียงกลมมีดังนี้ โรงเรียนสังกัดสพทจำนวน 13 โรง และสังกัดตชดจำนวน 2 โรง ตำบลชมเจริญมีจำนวน 4 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนร่มเกล้าบ้านชมเจริญ มีนักเรียน 196 คน ครูและบุคลากรจำนวน 18 คน โดยมีนายพงษ์นภัสบุญโสม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 2. โรงเรียนบ้านชมน้อย มีนักเรียน 59 คน ครูและบุคลากรจำนวน 7 คน โดยมีนางสาวกรชนกสอนพรมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านห้วยอาลัย มีจำนวนนักเรียน 162 คน ครูและบุคลากรจำนวน 17 คน โดยมีนายถาวรสืบผาง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 4. โรงเรียนบ้านแก่งปลาปก มีนักเรียน 129 คน ครูและบุคลากรจำนวน 9 คน โดยมีนายยศพันธ์ดิลกชูสวัสดิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตำบลห้วยบัวซืนมีจำนวน 4 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านห้วยบัวซืนมีนักเรียน 253 คน ครูและบุคลากรจำนวน 16 คน โดยมีนายดาวเด่นเหลาผาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 2. โรงเรียนบ้านวังผา มีนักเรียน 102 คน ครูและบุคลากรจำนวน 7 คน โดยมีนายดิลกคำน้อย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านเลิง มีนักเรียน 76 คน ครูและบุคลากรจำนวน 8 คน โดยมีนายอัคราศรีภูแพน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 4. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านนานกปีด มีนักเรียน 80 คน ครูและบุคลากรจำนวน 10 คน โดยมีดาบตำรวจหญิงกิตติกาศรีโบราณ เป็นครูใหญ่ ตำบลเชียงกลมมีจำนวนโรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงกลม มีจำนวนนักเรียน 544 คน ครูและบุคลากรจำนวน 28 คน โดยมีนางรัชดาสืบผาง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 2. โรงเรียนบ้านปางคอม มีนักเรียน 147 คน ครูและบุคลากรจำนวน 11 คน โดยมีนายจิตรกรอัศวพลกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 3. โรงเรียนบ้านห้วยผักกูด มีนักเรียน 41 คน ครูและบุคลากรจำนวน 7 คน โดยมีนายพีรพัฒน์ธนสูตร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 4. โรงเรียนบ้านโพนทอง มีนักเรียน 82 คน ครูและบุคลากรจำนวน 6 คน โดยมีนายเจษฎาพรศรีดา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 5. โรงเรียนบ้านห้วยนา มีนักเรียน 87 คน ครูและบุคลากรจำนวน 8 คน โดยมีนางสุปราณีสิมสวัสดิ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน 6. โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนฮิวมาพาเบิล มีนักเรียน 75 คน ครูและบุคลากรจำนวน 10 คน โดยมีพันตำรวจตรีอาทิตย์ บุญเทพ เป็นครูใหญ่ และ 7. โรงเรียนบ้านคอนสา มีนักเรียน 178 คน ครูและบุคลากรจำนวน 13 คน โดยมีนายพิสิทธิ์ศักดิ์บัวกำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มคุณภาพการศึกษาเชียงกลม รวมมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 174 คน และนักเรียน 2,211 คน นโยบาย นายกัมปนาทศรีเชื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 1. ด้านความปลอดภัย 1.1 ด้านกายภาพ 1.2 ด้านภราดรภาพ 1.3 ด้านสุขภาพ 2. ด้านโอกาส 2.1 ผู้เรียนทุกคนได้เรียนอย่างมีคุณภาพ 2.2 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง 2.3 ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน 3. ด้านคุณภาพ 3.1 นักเรียนเป็นคนดีมีวินัย รักสถาบันหลักของชาติ 3.2 เด็กปฐมวัยมีความพร้อม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 100% 3.3 ป.1 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นทุกคน 3.4 ป.2 อ่านคล่องเขียนคล่อง คิดเลขคล่องทุกคน 3.5 ป.3 มีทักษะภาษาไทยและคณิตศาสตร์ดีเยี่ยม 3.6 นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิตตามวัย ป.6 และม.3 มีทักษะอาชีพ 4. ด้านประสิทธิภาพ 4.1 ใช้กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นฐาน 4.2 ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมการบริหารและผลงานเชิงประจักษ์ 4.3 ครูทุกคนมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้มีนวัตกรรมและผลงานเชิงประจักษ์
Unit 1, Cells. Hello.
กลุ่มคุณภาพการศึกษาเชียงกลม ขอขอบคุณครับ